ย้อนไปเมื่อ13 ปีที่แล้วอะค่ะ
อืม
ก็คือที่บ้านอะค่ะทางครอบครัวไม่ได้มีบ้านเป็นของตัวเองอะค่ะก็คือ
อืม
แม่ก็จะไปหาเช่าบ้านตรงโน้นทีตรงนี้ทีก็คือตั้งแต่จำความได้ตั้งแต่เด็กๆก็คือแม่ย้ายบ้านบ่อยมาก
อืม
อืม
ก็ แม่ทำอาชีพค้าขายค่ะในโรงงาน
อืม
ก็เข้ากะ
อืม
เหมือนพนักงานทั่วไปอะค่ะก็จะมีกะเช้ากะกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
อืม
หนูอาจจะอยู่บ้านคนเดียวตั้งแต่เด็กๆก็คือเราก็ชินแล้วแหละไม่ได้กลัวผีหรืออะไรอยู่ตั้งแต่ประมาณป.4
อืมอืม
ป.5 ค่ะ
อืม
แล้วก็ตอนนั้นอ่ะเช่าบ้านอยู่หลังนึงแล้วทีเนี้ยเจ้าของบ้านนะคะเขาแจ้งมาว่าลูกชายเขาจะกลับมา
อืม
ค่ะเราก็เลยจะต้องย้ายออกภายใน1 เดือนนะคะ
อืม
อืม
ทางแม่เขาก็เลย ไปหา ตะเวนดูบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปได้หลังนึงอยู่ใน ละแวกใกล้เคียงกันนะคะ
อืมอืมอืม
ครับ
เป็นบ้านเช่า2 ชั้นชั้นล่างเป็นชั้นปูนแล้วก็ชั้นบนเป็นไม้อะค่ะ อยู่กลางทุ่งนาค่ะ แล้วก็ใหญ่มาก
อืม
ในราคา 1,500 บาทอะค่ะ
โอ
บอก 1,500 บาทเอง
สมั้ย ใช่ใช่สมัยนั้นหนูว่ามันก็ราคาปกติแต่ด้วยความที่บ้านมันหลังใหญ่มากอะค่ะมันก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เออมันถูกดี
เออคุ้มค่าดี
แม่ก็เลยใช่ค่ะแม่ก็เลยตัดสินใจเช่าที่นั่น
อืม
ก็ระหว่างนั้นก็คือทำการย้ายของเสร็จสรรพอะไรเรียบร้อยแล้วก็ย้ายเข้าไปวันแรกอะค่ะความรู้สึกตอนนั้นก็คือเราชอบมากเพราะว่า เราไม่เคยมีบ้านของตัวเองแล้วบ้านมันหลังใหญ่มัน2 ชั้นเราก็ตื่น
อืม
อืม
เต้น
ค่ะ
ก็รีบแบบรีบขึ้นไปบนชั้นที่2เพื่อที่จะแบบว่าแย่งที่กันนอนกับพี่สาวค่ะว่าเออฉันนอนตรงนี้นะฉันจองตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็พอขึ้นไปชั้นบนมันก็จะเป็นโล่งๆอะค่ะบ้านนอกอะค่ะชั้นโล่งๆรอบๆบ้านก็คือจะเป็นทุ่งนา
อืม
สี่มุมเลย360องศาเลยอะค่ะ
อืมอืมอ๋อเป็นรอบเป็นทุ่งนาหมดเลย
ก็บนบ้าน ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็บนบ้านเนี่ยจะมีโกศประมาณ4-5 อันนะคะ
อืม
โกรธใส่กระดูก
ก็ ใช่ค่ะเป็นของเจ้าของบ้านก็คือในบ้านนะคะเขาจะมีเฟอร์นิเจอร์ครบทุกอย่างเลยชั้น
อ่ะ
ตู้เตียงทีวีคือเราไปแต่ตัวได้เลยอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็จะมีทั้งโกศแล้วก็รูปถ่ายคนเสียชีวิตอะค่ะที่เป็นญาติเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วส่วนเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นคุณลุงผู้ชายแกเป็นมัคทายกอยู่วัดแห่งหนึ่งใกล้ๆกันนะคะใกล้ๆบ้าน
อืม ครับ
ค่ะแกก็จะมีสติเหมือนแบบ เลอะเลือนหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่แกชอบพูดคนเดียว
อืม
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 แต่ว่าเวลาเดินมาแกก็บ่นอะไรของแกคนเดียวแต่ก็ไม่รู้ว่าแกคุยกับใครอะค่ะ ค่ะก็ พอไปอยู่ได้สักพักหนึ่งอะรู้สึกว่าบ้านมันอะมันเหมือนมันไม่น่าอยู่ คนที่บ้านก็ทะเลาะกันพ่อกับป๊าค่ะแม่กับป๊าค่ะเขาทะเลาะกันบ่อยมากใช่ค่ะ
อืม แม่กับป๊า
อืม
ก็คือแบบ ตีกันทะเลาะกันแบบโดยปกติแล้วคือเขาทะเลาะกันอยู่แล้วแต่คือมาอยู่ที่เนี่ยมันรู้สึกแบบ
หนักขึ้น
มันยิ่งดีคือใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ รู้สึกว่ามันร้อนมันไม่อยากกลับบ้านอ่ะก็บอกแม่ว่ามันไม่น่ากลับ
อืม
ระหว่างนั้นที่ว่าแม่ไปขายของหนูก็จะอยู่บ้านคนเดียวตลอด ตอนกลางคืนก็จะแบบมีเสียงกระดานลั่น โดยปกติแล้วอ่ะมันก็น่าจะลั่นปกติแหละค่ะทีนี้ก็ พออยู่ไปได้สักพักหนึ่งก็คือเหมือน เหตุผลที่เราต้องเหมือนประมาณว่าอยู่ได้ไม่ถึงเดือนอะค่ะ
อืม
ก็ต้องย้ายออกเพราะว่า ทางเจ้าของบ้านที่เป็นคุณลุงผู้ชายอะค่ะเขาเหมือนจะมาแบบ มาแอบดูหนูตอนอาบน้ำ
อุ้ยตาย
โอ้ยอืม
ก็คือเจ้าของบ้านน่ะเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ก็คืออันนี้ก็คือเหตุผลหลักๆเลยที่เรา อยู่ต่อไม่ได้อะค่ะ
อืมอืมอืม
อืม
แล้วก็ พออยู่ได้ประมาณเดือนนิดๆอะค่ะแม่ก็ตัดสินใจพาย้ายออก ตอนนั้นก็คือก่อนที่จะย้ายออกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อะค่ะแม่ก็ นั่งกินข้าวกันหนูก็นั่งกันวงกินข้าวอยู่ในครัวหลังบ้านนะคะ แล้วก็เจอคุณยายผู้หญิงคนหนึ่งเขาแบบ มาโบกมือเรียกอยู่หลังบ้าน
อืม
ค่ะหลังบ้านมันก็จะมีโอ่งเก็บน้ำฝนแบบสี่ห้าโอ่งแล้วก็เป็นทุ่งหญ้าค่ะ
อืม
แล้วก็มาโบกมือเรียกหนู แบบผมบ๊อบบ๊อบคนสมัยก่อนนะคะใส่เสื้อลูกไม้สีเหลืองอ่อนๆ
อืม
ผ้าถุงสีน้ำตาลนะคะ แบบว่าตัวลางๆขาวๆแบบเหมือนมันเบลอๆเหมือนมันไม่มีอยู่จริงอะค่ะก็มาโบกมือเรียกหนูก็เลยถามแม่ว่า
อืม แม่เห็นไหม
แม่ ใครมายืนเรียกแม่เขาก็หันไปแต่เขาไม่พูดอะไร
อืม
เขาไม่พูดอะไรเลยหนูก็กินข้าวต่อคือตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจก็ยังคิดอยู่ว่าทำไมเราแบบไม่กลัวเลยวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ พอจากนั้นหลังย้ายออกอะค่ะก็ได้กลับไปอยู่ในละแวกเก่าก่อนที่เราจะย้ายมาค่ะ
อืม
ก็ไปสระผมที่ร้านเสริมสวย ป้าเขาชื่อป้าพิกุลเขาก็บอกว่า ย้ายไปอยู่ไหนมาไม่เห็นหน้านานเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าอ๋อหนูย้ายไปอยู่ตรงแถววัดอันเนี้ยมา บ้านหลังใหญ่ๆที่ว่าผัวแกชื่อตาคนเนี้ยนะที่แกเป็นมัคทายกอ่ะ
อืม อืมอืม
ก็เลยบอกว่าอ้าวไม่รู้หรอแบบว่า
อยู่ไปได้ยังไง
เขาก็บอกว่าไม่รู้หรอแบบ เนี่ยที่บ้านหลังนั้นที่กำนันเขาโดนยิงตายอยู่หลังบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยแบบอ้าวหนูไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแบบนั่นแหละหนูน่าจะเจอเขาแน่ๆเลยเพราะว่า
อืม
หนูว่าเห็นเขามายืนเรียกกวักมือเรียกหนูอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็อุ้ยแกเจอดีแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยแกถูกยิงตายน่าจะแบบเหมือนขัดผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มา แบบยิงแกที่หลังบ้านตรงนั้นเลยอะค่ะ
อืม
ตรงที่เจอคนโบกมือ
ก็เลยเป็นเรื่องที่แบบ ตกใจหน่อยแต่คิดว่าแม่น่าจะรู้แต่ว่าแม่เขาไม่ได้บอกเพราะด้วยความที่ว่ากลัวเราจะกลัวค่ะ
อื
อืม
มแม่คือแม่รู้แต่เขาไม่กล้าบอกว่าเดี๋ยวลูกจะกลัวกันถูกต้องไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ถ้าไม่มีเจ้าของบ้านมาแอบดูเราอาบน้ำคุณหงหยกว่าเราจะได้ย้ายออกไหม
คิดว่าน่าจะได้ย้ายนะคะเพราะเหมือนแบบ
มันอยู่แล้วไม่มีความสุขใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืม
อืม
แล้วได้ไปถามคุณแม่ไหมครับว่าตอนที่เราเห็นคนโบกมืออะ แม่เห็นอะไรไหม
อ๋อหนูไม่ได้ถามเลยค่ะแต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังพูดกันกับพี่สาวแกเขาก็ยังบอกว่าเออแกก็ช่างเจอเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องแบบเอาไว้เล่าให้คนแบบเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยฟังตลอดแต่เล่าทีไรก็คือขนลุกตลอดเพราะว่ามันแบบเหมือนเราเจอจริงอะเราเกิดมาเรายังไม่เคยเห็นเลย
ครับ
ค่ะ
ใครที่ชื่นชอบความหลอนแล้วก็ติดใจแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ
ใครที่กดแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนรวย
รวย
กดตรงนี้นะกดด้วยนะครับ กด subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ
อังคารคลุมโปง X